10 อันดับการค้นหาทั่วโลกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อันดับแรกตก
They are perhaps the most talked about
เป็นของอลิซาเบธ เทเลอร์ที่เพิ่งเสีย
and photographed couple of this generation of film personalities, or perhaps of all time.
ชีวิตเมื่อวัน ที่ 23 มีนาคมที่ผ่าน มา เรื่องราวของเธอกลาย เป็นที่สนใจในวง
Elizabeth Taylor.
กว้างและได้รับ
And then to Hollywood for pictures like
การค้นหามากที่สุด เพราะสื่อต่างประเทศแทบทุกแห่งได้นำ
My Cousin Rachel, two of the world's most exciting personalities.
เสนอประวัติและผลงานของเธอนั่นเอง อันดับที่ 2 นั้นพลิกโผอย่างไม่คาดฝันเพราะตกเป็นของแฮร์รี่ ฮูดินีนักมายากลชื่อก้องโลกที่โด่งดังเพราะกลพันธนาการตัวเองด้วยวิธีการที่แปลกแตกต่างแต่เขาสามารถหลุดลอดจากเชือกโซ่กุญแจมือหรือถังน้ำเหล็กได้แทบทุกครั้ง 24 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของเขาและ Google ได้เปลี่ยนโลโก้เป็นภาพของฮูดินีขนาดใหญ่ จึงทำให้ยอดการค้นหาแฮร์รี่ ฮูดินีพุ่งสูงขึ้นกว่าปกติ อันดับอื่นๆส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเกมกีฬาคริกเก็ตและเบราว์เซอร์ Firefox เวอร์ชันที่
Overpitched by Razak.
4 ที่เพิ่งจะเปิดตัวให้ดาวน์โหลดไม่นานมานี้
Fumble as well. It's getting a bit damp out there, I think, and he's fumbling again. Oh dear. <laughs> Keystone Cops.
ส่วนบ้านเราให้ความสนใจกับเรื่องราวของแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพม่าในช่วงที่ผ่านมาขณะที่งานมอเตอร์โชว์ปี 2011 ก็ได้รับความนิยมค้นหามากเช่นเดียวกัน ส่วนคลิปแอดคาราบาวยืนยงโอภากุลทุ่มกีตาร์ลงพื้นในงานสีสันอวอร์ดก็กลายเป็นคลิปยอดนิยมที่คนไทยคลิกเข้ามาค้นหาในอินเทอร์เน็ตหลังจากที่ได้ติดตามข่าวสารจากสื่อต่างๆนั่นเอง
คุณจะขับขี่ New Korando ของเรานะคะในทุกท้องถนนได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจเลยทีเดียวค่ะท่านใดสนใจนะคะคุณสามารถเข้ามา
และถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะติดตามรายการย้อนหลังสามารถเข้าไปที่ www.60vi.com ครับ